วันนี้ก็ พาเจ้า ZH ออกมา test drive ของกรุงศรีนะวันนี้ผมจะ test 3 รุ่น มี Zontes X Max แล้วก็ตัว ZX6 เอา มันละกงลักไก่แบบนี้ไม่ดีนะพี่ ชีวิต แต่ละมือ โอ้ โค้งนี้ก็ พังหมดแล้ว เดี๋ยวเรา ไปทางแครายดีกว่า เดี๋ยวเผื่อ ตัว สนามบินน้ำรถมันติด โอ้ปรับเป็น คันเร่ง powerful แล้วแม่งดึงดังดีจัง เอ๊ะเหมือนอะไรตามหลังมา โอ้อยากให้วันทำงานแบบถนนโล่งๆแบบเนี้ย มันน่าจะแบบ ขี่ไปทำงานฟินเวอร์ อ้าว มีรถติดด้วยว่ะ <laughs> รถติดอะไรอ่ะ เอ๊ะเหมือนรถชนเหรอ อ้าว โอ้รถชนครับ อันตรายนะเส้นนี้ ขี่กันไวจัด โอ้ เช้าเช้า เหมือนจะพูดอะไรไม่ค่อยออก <laughs> เฮ้ยมีน้ำด้วยอ่ะ ปะโต น้ำขังเฉยเลยตรงนี้ โอ้ยเข้าโหมด powerful มันดึงดังดีจังเว้ย สะกิดนิดสะกิดหน่อยก็จะพุ่งตลอดเฮ้ย อ้าวลืมออกเลย เดี๋ยวเราต้องออกตรงนี้นะเพราะว่าเราจะไปเมืองทอง หันเยอะก็ไม่ได้นะว่าติดกาดเฮนเสื้อ มันติดหมวกกันน็อกพอดีหันไม่ไป เอี้ยวตัวเอาแล้วกัน นะนี่ก็8 โมงแล้ว เขาให้เช็คอินก่อน9 โมงนะ ก็ราวๆสัก8 โมงครึ่งผมนัดที่ท็อปไว้ที่ปั๊มปตท. ไม่รู้ว่าจะไปหลงวนในเมืองทองหรือเปล่านะ ยิ่งเป็นคนแบบขี้หลงอยู่ด้วย อ๋อ ถนนมันโล่งจัด โอ้ขับวูฟู <laughs> เอ้ยไม่ใช่ powerful แล้วแม่งขี่โคตรลำบากเลย เออ อารมณ์แบบมัน จะกดเด้งเร่งลอยตลอดนะ อ๋อจริงๆแล้วคือ zh2 ถ้ารถ มันถูกจูนมาเหมือนรุ่นพี่มันก็ขี่ยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันแตะนี้แตะหน่อยแม่งมันจะไปแล้วอ่ะ ก็คือสามารถออกตัวรถเกียร์2เกียร์3ได้เลยอ่ะ รถแม่งตึงจัด อาจจะทันไฟเขียวหรือเปล่านี่ เราจะไม่ไป แทรกข้างหน้านะเราต่อตูดเอา อ่ะ เราต่อตูดแบบตรงกลางนะ ป๊าบ วันนี้วันเสาร์นะครับ แต่รถก็ยังคงติดอยู่ โอ้อันนี้คืออัดสามใช่ไหมมีเด็กอยู่ด้วย <laughs> ไอ้คันเร่งนี่ก่อนนะ มึงก็จะพุ่งตลอด เดี๋ยวค่อยปรับเป็นสปอร์ตแล้วกันรู้สึกเริ่มขี่ลำบากแล้ว โอ้ไอเฮียท่อตดด้วยวะ เดี๋ยวสงสัยต้องไปจูนนิ่งสักรอบละ เก็บตังค์ก่อนนะรู้สึกว่า10,000 กว่าบาท ผมไม่ขี่ยากจริง อ้าว ไฟแดงสงันนะครับ 8:04ละ โอ้ย ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนอยู่นะ วันนี้นะครับวันนี้ก็ปรับมาเป็น powerful นะครับ traction +1 รถมันก็จะแบบ ตึงๆโดดๆดึงๆนะครับ โอ้โหโอ้โหถนน เฮ้ยตรงนี้เขามีอะไรกันนะตลาดเหรอ ตลาดชลประทานนะครับ หันเอียงคอไม่ก็ได้นะ <laughs> ทำไมคนเยอะจัง เขาขายอะไรวะไม่เคยมาตรงมาเที่ยวเลยแถวนี้นะครับ ว้าว เหมือนมีงานอะไรสักอย่างเลยอะ มัวแต่ เลยเหยเดี๋ยวไปเจอพี่ท็อปสายอีก ใส่ถุงมือนี่แล้ว เปิดไฟเลี้ยวโคตรลำบากเลย โอ้ชุบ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  เราจะ คลานไปแบบกระดึบกระดึบกระดึบนะครับ เขียวยังอย่าเพิ่งเขียวหา KN ยังไม่เจอโอเคเจอละ โอ้ย อ้าวเขียวแล้วเหรอเฮ้ยเขารู้ได้ไงวะ เฮ้ยเราก็ขี่แบบ สงบเสงี่ยมเจียมตัวนะวันนี้ไม่ได้ขี่เร็วมาก เดี๋ยวเราต้องลงอุโมงค์ไปนะเพื่อ ไม่ให้ติดไฟแดง เราไปเข้าอีกทางหนึ่ง โอ้โห กระแทกไข่เต็มๆครับ โอ้ยางก็จะหมด โอ้นานๆขี่ powerful แม่งโดดดึงดังดีดัง รู้สึกไม่ได้ขี่นะแม่งไม่ค่อยชินนะ ปลดลิมิต ตัวสัตว์ร้าย อ้าว พี่ท็อปบอกน้องมึงจะมากี่โมง <laughs> ไม่รู้ว่าพี่แกไปรออยู่ที่ปั๊มแล้วรู้ยัง โอ้อะไรอะโซนิกเหรอโอ้รถ สมัยหนุ่มๆเลยนะนั่น มันยังมีคนขี่อยู่สุดยอด อ้าว มัวแต่เออเลยเฮ้ยไฟแดงเลย พอดีมัวแต่เออเลยเฮ้ยขับรถ slow life โอ้ผู้สาวผู้สาว ผู้สาวผู้สาวขี่รถ ขาบัลเล่เลยผู้สาว เหมือนกับผมเลยครับ โอ้ เราขับรถไปกับผู้สาวนะ พี่ทบ เรื่องพี่ทบไว้ก่อนผู้สาวต้องมาก่อนนะ โอ้ ไปเลยครับผู้สาวเดี๋ยวผมปิดตูดให้ครับผู้สาว อ๋อ มองหลังมองกระจกเลยครับผู้สาว ฮะเป็นคนดีว่ะ เฮ้ย ผู้สาวขี่ช้าอย่างนี้ไปเลนซ้ายก็ได้ผู้สาว <laughs> เดี๋ยวขอไปก่อนแล้วกันรู้สึกว่า จะเออระเหยนานเกินไปแล้ว โอ้ ตัวหอยโขงดังอะฮืออะฮืออะฮือตลอดนะ ตอบให้มันอย่าเพิ่งดัง ขี่เล็กๆมัน ก็ไพเราะเดีย แต่พอเริ่มขี่นานๆรู้สึกเริ่มจะรำคาญแล้วเสียง supercharge เนี่ย เราขี่คลาส superbike ที่ ขี่ในชีวิตจริงไม่เป็น superbike นะ เราขี่เป็นแบบผู้ดีนะวันนี้ ขี่ช้าๆแบบนี้เขาจะด่าหรือเปล่านะ อ้าว ไอ้เฮียไม่ใช่นี่หว่าคนละแยก <laughs> หัวใจจริงๆ รอแป๊บนึงนะพี่ท็อปเอ้ย ไฟแดงแม่งเยอะอะ ติดแม่งแทบจะทุกไฟแดงเลยวันนี้ โอ้รถแม่งกระตุก โอ้เสียงเบรกก็ดังว่ะโอ้ รถ เข้า สู่ช่วง maintenance เอ้าเขียวแล้วอ๋อฝั่งนี้ยังนะ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้ย ER ว่ะ เหลือ3ขีดเฉย โอ้ โอ้ สุดยอดขับรถแบบกระจกพับได้ด้วย เขาตีไฟเลี้ยวเขาจะเลี้ยวไหมวะ โอ้เป็นแอ่งน้ำด้วย โอ้ อ้าว ตัวลิงบอกฮ่าฮ่ากลัวน้ำสินะ ไม่ได้ครับรถเราเพิ่งจะเช็ดมาเมื่อวานเอง อย่าให้เสียค่าเช็ดครับ หลีกเลี่ยงน้ำไว้ก่อน เจอน้ำเยอะจ้าฮะ น้ำขังเป็นเอ่งเป็นเอ่งนะ เจอน้ำแบบนี้ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะเสียวลื่นเสียวลื่น เดี๋ยวเรา เลี้ยว ตรงนี้นะครับ เลี้ยวตรงนี้แล้วไปโผล่ตรงไหนวะ โหไม่จำไม่ค่อยได้แล้วอะ เดี๋ยวนะที่เขาจัดงานมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อมาดูฝั่งโน้นฝั่งโน้น เดี๋ยวเราต้องเลี้ยว เข้าตรงไหนสักซอยอะ ซอยนี้ปะวะ ใช่ซอยนี้แหละแล้วกูก็เลยมาแล้วอะ ไอ้แม่เย็ด ปะโต้ เลยยังไงอะเรา อ๋ออยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วสนามโอ้โหแม่งขี่โคตรสั้นเลยอะ เดี๋ยวเราไปปั๊มก่อนนะ ไป หาพี่ท็อปก่อนไม่รู้ว่าพี่ท็อปเขา มาแล้วหรือยัง อึ๊บอ๋อ โอเคเขียวแล้ว อย่าขี่ผิดไป ตัวเองนะ ยาวเลยทีนี้ โอ้โห ถือว่ารถยังไม่ค่อยเยอะมากนะ แต่คราบน้ำที่ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็คือแบบช่ำๆอ่ะ ช่วงวาบช่วงวาบมองซ้ายมองขวาให้ดีครับ พี่ท็อปมายังวะ พี่ท็อปมาหรือยังนะพี่ท็อปมาหรือยังเอ่ย พี่ท็อปจอดตรงไหนนะ <laughs> ชอบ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  วันนี้ก็จะ เป็นเซเว่นนะครับ เดี๋ยว ขอพระเยศจอดตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าพี่ท็อปไม่รู้จอดตรงไหน โอเค ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรหา พี่ท็อปก่อนนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
A few minutes later.
เมื่อกี้เลยทางเข้าแล้วครับอู้ เจอลูกระนาดเกือบเบรกไม่ทันโคตรสูง เลยทางเข้าพี่ท็อปวิ่งตรงไปผมเลี้ยวซ้ายนะ ก็เลยต้องมาวนรถอีกรอบ <laughs> ตลกว่ะ เฮียแม่งมาตรงนี้แม่งหลงอีกแล้วอะ โอ้ อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราวนไปใหม่ น้ำตาจะไหล ตลกตัวเอง เดี๋ยวเราวนเป็นรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกรอบ พี่ท็อปน่าจะแบบโอ้ยมึงไปไหนของมึงวะน่ะ ชวบชวบ เดี๋ยวเรา เลี้ยวเข้าทางนี้อีกรอบ วนตรงนี้มาสองรอบแล้วเนี่ย ประเด็นคือแม่งหลงไง เหมือนพี่ท็อปแกจะโทรมาแล้ว น่าจะเข้าตรงนี้ไหม คาดว่าน่าจะใช่ รถอยู่ตรงไหนวะ โอ้มีรถให้ test อยู่เนี่ย มีวีโววอลโว่ด้วย โอ้สำหรับใครมา test รถยนต์นี่ก็คือแบบน่าจะคุ้มอยู่อะ พี่ท็อปอยู่ตรงไหนวะ <laughs> อุ้ย ถอยก่อนออกก่อนนะครับเวลาเราออกมันจะได้ สะดวกสบาย ขี่ <laughs> มีการเลยเล็กน้อย ได้วนรอบนึงเลย
A few minutes later.
จะมาเจอกับงานกรุงศรีที่เขามีให้ test รถหลายๆรุ่นอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ผม test ไปแล้วนะครับ GSX 8ตัว Zontes 350D นะครับแล้วก็ตัว XMAX นะครับผม test ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตัว Daytona 66 ผม test ไปแล้วครับไอตัวนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมา test ตัวZH 6นะครับตัวใหม่นะครับปีนี้น่าจะปี 21 นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะไป test ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับก็คิดว่าน่าจะพอแล้ว โอเคเดี๋ยวเรานะครับ ก็จะไป test กันก่อนเดี๋ยวมาลองเล่า feeling นะครับว่า feeling เป็นยังไงบ้างนะครับ